คำนับท่านมุนี
ข้าละทิ้งเสื้อผ้าแล้ว ดินนี่คือเสื้อผ้าของข้า
แต่ ตัวท่านสั่นด้วยความหนาว
ข้าเอาชนะความหนาวด้วยการฝึกฝนสมาธิ ข้าข้ามเขตแดนของร่างกายทั้งมวล
ขอโทษเถิด ท่านมุนี โปรดรับไว้ด้วยเถิด
ข้าละทิ้งอาหารและน้ำ
ทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้
การทำสมาธิ และฝึกฝนจิตวิญญาณ ทำให้ร่างกายแข็งแกร่ง จนไร้ความปรารถนาทุกประการ
นั่นคือหนทางการไถ่บาป
อิสระคืออะไร
ความสุขสูงสุด
ท่านจะจะพบสุขสูงสุด ในความทุกข์ได้ยังไงกัน
เจ้าเรียกมันว่าความทุกข์ แต่ข้าไม่คิดแบบนั้น
ข้ามีความสุข กับหนทางการฝึกฝนจิตวิญญาณ
เราจะได้อิสรภาพ
มีแค่ชั่วขณะนี้ เราพูดถึงชั่วขณะนี้ได้ไหม
เอาสิ สายตาจะบอกว่ากระหาย
ท่านกำลังทรมานตน เพื่ออิสรภาพ เพื่อความปรารถนาที่จะขึ้นสวรรค์ในโลกอื่น ข้าคิดว่า ในโลกนี้ที่มีแต่ความทุกข์ที่มนุษย์หลงทาง และทุกคนต่างไร้เป้าหมาย เราจะช่วยพวกเขาได้ยังไงกัน ถ้าสวรรค์คือพรหมลิขิตทำไมมีแต่ข้าที่ได้ไป ทำไมถึงไม่เผื่อทุกคนบนโลกนี้ล่ะ
ความคิดของเจ้าช่างลึกซึ้ง
เจ้าจะเป็นผู้ชี้ทาง ชี้ทางแห่งความสุขให้ผู้คนนับล้าน
เจริญพร